ดอกฝิ่นพี่น้องเกือบมันไม่ได้เห็น เกือบไม่ได้เห็นแล้ว ดอกฝิ่น ดอกฝิ่นเหลือให้ชมสองดอกจ้ะ สองดอกเนาะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้สีเข้ม โอ้เกือบร่วง เกือบบ่เห็นพี่น้อง เกือบบ่ได้ชมดอกฝิ่นปีนี้เนาะ กลับเมืองไทยมาบ่ได้เห็นเลยดอกฝิ่น สวยมาก นี่ ฝอยๆอย่างนี้เลย มีสองสีจ้ะ ผุ่นสีหนึ่งเข้มนะ อันนู้นเข้ม นี่เข้ม สวยมากพี่น้อง จะร่วงเลยเนี่ย ติดมือแล้วเนี่ยเนี่ยร่วงติดมือจริงๆ โอ้ย เกือบว่าได้เห็น โอ้ยร่วง เสียดายแท้ คนละสีกับอันนี้ อันนี้เข้มกว่า อันนี้ยังไม่ร่วง อันนี้หมากเขาเต็มเลยจ้ะ นี่หมากเขา เดี๋ยวก็ร่วงขึ้นไม้ขึ้นไม้เองเขาบ่ได้เขาบ่ได้ปลูกอีกจ้ะ เขาขึ้นของเขาเองบัดตาที่นี่เพราะว่า อันนี้แก่แล้วอันนี้ แก่แล้ว นั่น แล้วก็จะมีใน เดี๋ยวเด้อ จะลองหัก หักมาสั่นให้เบิ่ง เนี่ยเมล็ดเขาพี่น้อง เมล็ดฝิ่น เมล็ดฝิ่นจ้ะ นี่ดอกน้อย นี่คือเมล็ด เขาร่วงเองเขาก็ขึ้นเองพี่น้อง อันนี้บ่ได้ปลูกยาก ร่วงเองขึ้นเองอันเนี้ยดอกแก่ เดี๋ยววันหลังเอจะมาเริ่มเก็บแล้วเนี่ย เก็บได้แล้วได้จริงๆเหรอ เก็บได้แล้ว